บีดเครื่องดีมีเล่มนะครับ เครื่องนิ่มๆแน่นๆเงียบๆนะครับ ไม่ดังไม่หอนนะครับ เดิมๆครับ มีรถเก็บสีมาใหม่ครับ ชุดสีเก็บมาใหม่ไฟหน้าออกนะครับ ชุดล้อพอได้ สะอาดสะอ้าน ชุดสีพอได้ครับ มีรอยถลอกบ้าง วัดรอบใช้ได้นะครับ วัดรอบใช้ได้ ฝาถังหายนะครับ รถเก็บสีมาใหม่ครับ พอดูได้ครับ มีรอยถลอก รอยถลอกบ้างครับ รอยเย็บ รถสวยครับ พร้อมใช้งาน ใช้งานยาวๆเลยครับผม น้ำมันเบรก น่าจะน้ำมันเบรกโดนนะครับ มีรอยแตกครับ ไฟหน้าไฟท้ายออกนะครับ พร้อมใช้งานเดิมๆครับ